สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติมาอำเภอบางปะหันครับโครงการร้านไพรัชทรงไทยทำบ้านน็อกดาวน์ครับ นะ ข้างหลังผมบ้านพื้นที่หกสิบตารางเมตรครับท่านผู้ชม ซุ้มบันไดศาลาทางขึ้นนะครับ สองคูณ สาม หกตารางเมตรครับตัวเรือนบ้านครับกว้างหกครับลึกอ่า เก้าครับนะฮะมีระเบียงหน้าหลังสองระเบียงแล้วก็มีห้องนอนสองห้องรับแขกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยหนึ่งนะครับโดยเฉพาะซุ้มบันไดหรือว่าศาลาทางขึ้นนะครับ ไปดูบ้านหกสิบตารางเมตรทรงอ่าเขาเรียกว่าทรง จั่วแบบ ประยุกต์นะครับเรือนไทยไม้สักทองทั้งหลังนะฮะความพิเศษคือไม้สักทั้งหลังเลยนะครับขายเร่งด่วนใครดูคลิปมาจากกิตติโทรมาเลยลดให้หลายแสนอยากขายครับอยากขายใครอยากได้บ้านราคาที่ลดได้หลายแสนแบบข้างหลังผมนะครับแต่ผมจะไม่ลงราคาไว้นะครับเพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยโทรมาต่อรองคุยกับเจ้าของโครงการโดยตรงเลยครับเพราะว่า รับรองว่าโดนแน่นอนกิตติรับประกันแล้วว่าเขาขายถูกครับไปดูบ้านครับ นี่คือบ้านทรง จั่ว แบบประยุกต์เรือนไทยนะครับท่านผู้ชมบ้านเรือนไทยไม้สักทองหลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่นะครับ นะฮะหน้ากว้างเนี่ย อ่าหกเมตรนะครับตัวเรือนนะครับลึกนี่ ลึกนี่ เก้าเมตรนะครับพื้นที่รวมทั้งหมดทั้งซุ้ม บันไดทางขึ้นหรือว่าศาลาด้วยก็อยู่ที่หกสิบตารางเมตรนะครับเสากลมเสา อ่าเสากลมหากเพื่อนๆเปลี่ยนแปลงอยากเปลี่ยนแปลงอะไรก็บอกได้หมดครับเป็นเสาเหลี่ยมก็ได้นะครับอยากได้เสาเหลี่ยมก็บอกแต่ตอนนี้เป็นเสากลมไม้สักนะครับ ไม้สักทองนะครับหยดน้ำล้อมรอบ นะฮะ อันนี้เขาเขาสร้างไว้ตรงใต้ต้นไม้อาจจะมี ดอกดอกจามจุรีตกบนหลังคานิดหน่อยอันนี้ไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเสเป็นเสหน้าแปดนะครับเสคู่นะครับเป็นเสคู่หน้าแปดนะครับเป็นฝาบางใบครับนะไม้สักทอง นะเป็นฝาบางใบ อันนี้คือด้านหลังนะครับเป็นช่วงด้านหลัง นี่เป็นช่วงด้านหลังนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ กิติให้ดูนะครับช่วงด้านหลังนะครับห้องน้ำครับตรงนี้มุมห้องน้ำอยู่ครับสองคูณสามก็หกตารางเมตรแล้วก็ศาลาขอโทษทีอ่าข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงครับสองคูณสามนี่หกตารางเมตรเหมือนกันนะฮะเรามาดูใต้ถุนบ้านนะครับ นี่คือฐานล่างนะครับรอดมีการเหลารอดอย่างดีเลยครับนะฮะมีการทำรอดกลมมนเลยครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่ ลักษณะของบ้านนะครับ นะรอดนี่วางถี่ถึงสามสิบห้าเซนนะครับท่านผู้ชมคือวางถี่จัดเลยนะ นะฮะโอเคครับนี่คือตัวเรือนนะครับอาจจะมีฝุ่นจับนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ปัดกวาดแค่นั้นเองนะครับ นะดูแลไม่ทันทำเสร็จแต่ไม่เป็นไรครับไปส่งให้ลูกค้าเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะขัด สีจะหวีวันให้เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมสวยงามแน่นอน นะครับนี่คือด้านข้างนะ อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับนี่ฮะ ไม้สักทองทั้งหลังนะครับท่านผู้ชมไม้ดีนะครับไม้เกรดเอไม้ราชินีของบ้านของไม้นะครับนะฮะไม้สักนี่เป็นที่ใฝ่ฝันของคนสร้างบ้านไม้นะครับนี่ นะครับบันไดขึ้นมีทั้งหมดห้าขั้นนะครับห้าขั้นบันได นะฮะอย่างนี้ก็หกตารางเมตรนะครับ ซุ้มบันไดตรงนี้หกตารางเมตรนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ นี่คือฝ้าเพดานนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาก็อีกห้าขั้นบันไดครับนะตรงนี้ระเบียงหน้า นะระเบียงหน้า นะฮะ อาจจะมีฝุ่นจับนิดหน่อยว่าไม่ได้ปัดฝุ่นนะครับนี่เสาหน้าหน้าเจ็ดนะครับนี่เสาเนี่ย เสาโชว์เนี่ยเสาหน้าเจ็ดนะครับ นี่ นี่คือด้านข้างนะ ขึ้นมาแล้วมีมานั่งอีกหนึ่งตัวครับด้านล่างนะมีแล้วสองฮะนี่ฮะนี่ต่างเข้าบ้านนะ นะ เข้ามาในห้องแรกนะฮะห้องนอนห้องแรกก็ จะเป็น อ่าห้องขนาด สี่เมตรนะครับสี่เมตรคูณสามเมตรนะครับ นี่ฝ้าเพดานแปดเหลี่ยมนะฮะ อันนี้ให้ดูนะครับ หน้าต่างก็เป็นหน้าต่าง ไม้สักหมดเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าใช้กระจกนะเป็น ใช้แบบกระจก เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองครับ ห้องนอนที่สองอยู่ในห้องรับแขกนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะฮะนี่ห้องรับแขกครับ บานประตูไม้สักนะครับ อันนี้สิบห้าตารางเมตรนะครับสามคูณห้านะฮะตรงนี้นะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมดู นะครับ แล้วก็ห้องนอนที่สองอยู่นี่นะท่านผู้ชม ไม้สักนะครับท่านผู้ชมนี่ ไม้สักทอง ฝ้าเพดานนะฮะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม สามห้องห้องนอนสองห้องเท่ากันนะครับนี่ห้องน้ำอยู่นี่ครับท่านผู้ชม นี่ฮะอันนี้หกตารางเมตรนะครับห้องน้ำอ่ะ จะมุมมืดนิดหน่อยครับมีบานกระทุ้งนะ ไม้สักทองครับอันนี้ปักตูที่เห็นนะคือปักประตูไประเบียงนะครับ อันนี้ก็หกตารางเมตรนะครับ นี่ท่านผู้ชมมองเห็นทิวทัศน์ข้างหลัง โอเคนะครับนี่คือบ้านไม้สักทองครับเรือนไทยครับไม้สักเรือนไทย ร้านไพรัตครับก็ ฝากเพื่อนๆเลยครับหลังนี้สวยนะครับนะไม้สักทองนี้สวย โอเคครับวันนี้ก็ เอามาฝากเพื่อนๆครับใครสนใจบ้านเรือนไทยไม้สักทองอ่าบ้าน ทรง จั่วแบบประยุกต์ใช้เป็นไม้สักทองทั้งหลังเลยครับท่านผู้ชมพื้นที่หกสิบตารางเมตรมี หนึ่งซุ้มบันไดนะฮะหนึ่งซุ้มบันไดหรือว่าศาลาก็ได้หนึ่งซุ้มบันไดอ่ะแล้วก็มีสองระเบียงหน้าหลังแต่ละระเบียงก็หกตารางเมตรนะครับซุ้มบันไดก็หกตารางเมตรแล้วก็มีสองห้องนอนครับมีสามคูณสี่กับสามเมตรห้าสิบคูณ อ่า สามนะครับแล้วก็ห้องรับแขกครับสิบห้าตารางเมตรครับสามคูณห้าเมตรครับแล้วก็ห้องน้ำครับหกตารางเมตรครับสาม สอง สองคูณหก สองคูณสามนะครับหกตารางเมตรครับแล้วก็ระเบียงหลังครับสองคูณสาม หกตารางเมตรครับสรุปครับหนึ่งซุ้มบันไดทางขึ้นแล้วก็สองระเบียงสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับกดติดตามด้วยนะครับ โทรมาเลยครับบอกว่าดูคลิปมาจากกิตติเขาลดให้หลายแสนเลยครับก็ต้องการจะขายออกโอเคนะครับ อยากได้โทรหาเจ้าของโครงการเลยครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ